พระเสด็จทั่วถิ่นดาว แดนไทย ประพาสทุก มณฑลใน แว่นแควน
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาฟังดนตรีเพราะๆหลากหลายรูปแบบแล้วนะคะ ในรายการดนตรีกวีศิลป์ค่ะ ดนตรีกวีศิลป์ของเรานะคะ พยายามคัดสรรนะคะ ดนตรีหลากหลายรูปแบบ แม้กระทั่งนักดนตรีรุ่นใหม่ไฟแรงฝีมือเยี่ยมๆนะคะ มานำเสนอกับคุณผู้ชมได้รับชมกัน และในครั้งนี้ดนตรีกวีศิลป์ขอนำเสนอเสียงดนตรีในรั้วสถาบันอีกครั้งค่ะ แต่ว่าสถาบันในครั้งนี้นะคะ ไม่ธรรมดา เพราะพวกเขาจะมากันในรูปแบบของเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องเป่าล้วนๆเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือ KU Wind
เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัยเก็บหยาดน้ำค้างกลางไพรมาคล้องใจเราไว้ รวมกัน
การรวมตัวของเครื่องเป่าหลายๆชิ้นนะคะมาเป็นวงดนตรีออเคสตราในขนาดใหญ่อย่างนี้เนี่ยไอว่าหารับชมรับฟังได้ยากมากเลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากค่ะเพราะฉะนั้นไอว่าไม่ขัดจังหวะคุณผู้ชมดีกว่าปล่อยให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยดีกว่าค่ะ
อาจารย์ขณะนี้เราสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับก็คือว่าเรามีอัตรารองรับสามารถที่ทางภาควิชาสามารถจะเสนอมาได้เลยว่าต้องการอาจารย์ทางด้านไหนกี่คน ซึ่งดนตรีนี่ก็คงจะเป็นที่ทราบกันก็อาจจะมีแยกกันเป็น ท่านถนัดทางเครื่องนี้เครื่องนี้นะครับครับแล้วอันที่3ก็ต้องเป็นเรื่องของ ครุภัณฑ์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องมือเครื่องเป่าหรือเครื่องเล่นต่างๆเรานอกจากจะมีงบประมาณ แผ่นดินนี่ผมว่าไม่มาก งบประมาณเงินรายได้แต่ที่เป็นหลักของเราเองเงินของเราเองแล้วก็ยังได้ความกรุณาได้รับความสนับสนุนจากท่านผู้มีอุปการะคุณบางส่วนท่านก็ บริจาคให้ด้วยสุดท้ายส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของสถานที่ก็เป็นที่น่ายินดีก็สำนักงบประมาณปีนี้ก็ได้ให้ งบประมาณให้เรามาสร้างอาคารของคณะมนุษยศาสตร์ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของสาขาวิชาดนตรีนี้นะครับก็คงจะมีสถานที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับแนวทางเนี่ยผมคิดว่าก็ต้อง ส่วนแรกก็คือต้องคณาจารย์ก่อนนะครับ ต้องมีคณาจารย์ที่มีความสามารถ แล้วก็ ถ้ามีชื่อเสียงได้ก็ยิ่งดีแต่ส่วนใหญ่อาจจะต้องมีความสามารถเริ่มแรกก่อนนะครับชื่อเสียงอาจจะตามมาทีหลัง มีคณาจารย์และมีหลักสูตรเรียบร้อยแล้วผมคิดว่าอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะนำชื่อเสียงมาแนวทางที่จะทำเรื่องนี้ก็คือจะต้องมีงบประมาณสนับสนุนในการที่จะให้นิสิต ในสาขาดนตรีเนี่ยวงดนตรีต่างๆของเรามีโอกาสได้ไปแสดงไปแข่งขัน ครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางการพัฒนาอย่างที่ว่าครับ ของเราเองเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัย Kasetsart เนี่ยเรามีโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัย Kasetsart อยู่ เราดำเนินการกันอยู่แล้วหลายๆเรื่องนะครับนอกจาก ไม่เฉพาะด้านดนตรีเรามีเรื่องของเด็กออทิสติกอะไรต่ออะไรเนี่ย เราสะดวกตรงที่ว่า เราสามารถที่จะสร้างโครงการที่โรงเรียนสาธิต แล้วก็มารองรับต่อ คือเอานักเรียนนั่นนะที่อยู่ในโครงการนั้น เข้ามาศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้เลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในส่วนของมหาลัยเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเรื่องการพัฒนาทางด้านนี้เรามีโครงการที่จะรับ นิสิตรับนักเรียนเข้ามาเรียนปริญญาตรีเนี่ยในภาคเราเรียกว่าเป็นโครงการพิเศษต่างๆเรามีอยู่แล้ว ซึ่งก็สามารถจะดำเนินการได้เลยถ้าเรามีความพร้อมก็คือ เรามีการรับผู้มีความสามารถทางกีฬา นักกีฬาต่างๆเข้ามา อันนี้ก็ถือเป็นผู้มีความสามารถทางด้านดนตรีก็สามารถที่จะรับเข้ามาได้โดยตรงเพราะบางครั้งผมยกตัวอย่าง ถ้าจะให้ไปแข่งขันกันสอบ จากแอดมิชชั่นอะไรจริงๆเนี่ยอาจจะเข้าไม่ได้นะครับบางครั้งเพราะมันความสามารถและก็ การแข่งขันเรื่องวิชาการอาจบางส่วนเขาอาจจะไม่ถนัดก็ต้องมีการ รับเข้ามาเป็นพิเศษอันนี้ก็ของเกษตรไม่มีปัญหาเรามีโรงเรียนสาธิตก็รับต่อเนื่องได้เลย
วิธีแนวคิดก็คือเราต้องเข้าใจคำว่าบูรณาการก่อนบูรณาการก็คือทั้ง3ส่วนมารวมกันก็คือศิลปะวรรณกรรมและก็ดนตรี มารวมกันให้เป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกันและให้คนเข้าใจทั้งโลกผมขอยกตัวอย่างกรณีของวรรณกรรมทางภาษาถิ่นอีสานเขาเรียกว่าวรรณกรรมท้าวก่ำกะดำ ในตัวศิลปะก็จะมีหนึ่งก็คือในการแต่งชุดของทางภาคอีสานดนตรีก็จะมีคำว่าแคนเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของคนทางภาคอีสานก็เป็นการบูรณาการทั้ง3ส่วนด้วยกันก็คือศิลปะวรรณกรรมและก็ดนตรีเมื่อแสดงออกก็กลมกลืนสามารถที่ให้คนทั่วโลกมองเห็นว่านี่คือวิถีชีวิตของคนไทยส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาต่างประเทศเข้ามาเห็นว่าการแสดงแคนของประเทศไทยนี่มันจะต้องประกอบด้วยส่วน3ส่วนนี้ทีนี้ถามว่าวิถีชีวิตของคนไทยนี่คืออะไรวิถีชีวิตก็คือสิ่งที่เป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะเกี่ยวข้องระหว่างส่วน3ส่วนนี้ก็จะทำให้ชาวโลกได้มองเห็นแล้วก็เห็นวิถีชีวิตว่านี่คืออารยธรรมอีกส่วนหนึ่งของประเทศไทยเราควรจะเรียนรู้3ส่วนใหญ่ๆคือ1ศิลปะของประเทศไทย2ก็คือตัววรรณกรรม3ก็คือดนตรีซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องทั้ง3ส่วนอย่างผมยกตัวอย่างในเรื่องแคนเมื่อกี้นี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับ